ไปติดตามอาการของน้องข้าวต้มค่ะ เหมือนว่าอาการของน้องยังน่าห่วงนะคะ ล่าสุดมีรายงานว่าระบบภายในรวน เสี่ยงที่จะตับไตพังค่ะ ทางด้านทีมสัตวแพทย์นะคะ ก็เฝ้าดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ช่วงนี้เดี๋ยวเราไปชมคลิปค่ะ นางสาวกัญจนาศิลปอาชาค่ะ โพสต์ภาพอาการล่าสุดของน้องข้าวต้มนะคะ บอกว่าน้องข้าวต้มยังอยู่ในภาวะทรงตัวแต่ว่าน่ากังวลค่ะ มีไข้อ่อนๆและกินอาหารได้น้อยมาก คาดว่าระบบภายในทำงานผิดปกติ ส่งผลให้ไม่มีสารอาหารไปเลี้ยงร่างกาย จนน้องข้าวต้มน้ำตาลตกค่ะ ต้องมีการให้สารน้ำทางหลอดเลือดตลอดเวลาทีมสัตวแพทย์ก็จำเป็นต้องอัดยาหลายขนาด แม้ว่าจะเสี่ยงกระทบต่อค่าตับและค่าไต แต่ก็จำเป็นต้องทำเพื่อยื้อชีวิตน้องค่ะ เบื้องต้นทีมสัตวแพทย์และเจ้าหน้าที่นะคะ ต้องเฝ้าระวังอาการวิกฤตตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งเช็ดตัวลดไข้ แล้วก็พยายามปลุกกระตุ้นให้น้องกินนมค่ะ ทางนี้นะคะก็ได้มีการขอบคุณแฟนคลับที่ไปบริจาคแผ่นรองซับแล้วก็ขอเชิญชวนผู้ใจบุญค่ะ ให้ส่งเสบียง เช่น กาแฟหรือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เพื่อไปบำรุงขวัญกำลังใจให้พี่เลี้ยง แล้วก็ยืนยันว่าตอนนี้พี่เลี้ยงทำงานหนักมาก แต่จะสู้ต่อและดูแลน้องข้าวต้มให้ดีที่สุดค่ะ
อาการน่าห่วงนะ ดูแววตาดิสตางค์แบบ
ค่ะ
เออเหมือนหมดแรงอ่ะ
ปกติข้าวต้มก็จะมีการลุกมากินนมมาเล่นพยายามจะยืน
เออเขาเขาจะเล่นตุ๊กตาเล่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเอางวงมาแตะนู่นแตะนี่แต่นี่เหมือนว่าแบบหมดแรงไปเลยด้วยความที่
ค่ะ
ไม่กินข้าวไม่กินอาหารด้วยก็ต้องให้สารน้ำแล้วก็มีหมอเนี่ย
ค่ะ
เฝ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเห็นว่าเขาก็ ยังต้องเปิดรับของพวก พวกแพมเพิร์สพวกอะไรอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็ต้องการหมอเอ่อหมอนนะคะ แผ่นรองซับ แล้วก็อยากจะเชิญชวนให้ผู้ใจบุญค่ะ ส่งเสบียงให้กับทีมงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟหรือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่ะ แต่ว่าทีมสัตวแพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนก็ยืนยันนะคะว่าจะสู้ต่อไปค่ะ